ครับทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเลยพี่น้องเด้อ ในสองบ่าวโตด Channel พี่น้อง วันนี้ก็มาซอยอ้ายเพิ่นเช่นเคยพี่น้องเนาะ เฮ็ดแผนครัวแหละเฮ็ด เคาน์เตอร์พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสเลยเนาะ ไปติดตามนำกันพี่น้อง ก็มาซอยเพิ่นแต่เช้าพี่น้อง ก่อเคาน์เตอร์เนาะ โอ้สิแล้วเลยเด้อ โหมดดีเนาะ
อ่ะสบายดีเนาะ
ไม่ได้เฮ็ดแล้วแล้วว่าตัวน่ะมื้อเช้านี่ก็มางแบบซอยอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง
ใช่ละออกจะได้วะ แม่นบ่นี่
อ่าพี่น้องอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเด้อเด้อพี่น้อง
แล้ว ปั๊บอ่านไว้อย่างนี้เนาะปั๊บเลย มันอยู่หน้าโทรศัพท์ตลอดนะ
อืม ก็ ถือว่าแล้วเนาะ งามพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลายอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะ ถือว่าระดับนี้สวย อ่าพี่น้องอ้ายเพิ่นก็ สั่งกะโหลมาเด้อพี่น้องวานนี้เห็นเอื้อยอ้นเพิ่นสั่งมา ก็ได้ย่อซอยลงใส่เพิ่น
ห่อห่อห่อจะลอยก็ได้
สั่งมา
ห่อจะลอยมาเกาะ
ห้าแก๊สพี่น้อง
ปล่อยห่อหน้าตาตัวแห่
แก๊สน้อยสองเนาะแก๊สใหญ่สามพี่น้อง อืม เอาสีหยังวะ เด้อพี่น้องโอ้สีนี่เด้อพี่น้อง สีนี่เนาะสีตากะโล อืม อ่าเดี๋ยวสิไปสอ เดี๋ยวสิไปห่อนทรายกับลุง ลุงกาหน้าก่อนเด้อพี่น้อง สีหน้าสาบนี่เลยเนาะ สาบเคาน์เตอร์พี่น้องสาบหลังสาบหน้าเลยเนาะ
ปล่อยตาเอาตัวแห่ห่อเนาะเนาะ
อืมอืม
อืมเอาสำบายดีพี่น้อง
<laughs>
น้องนุ่งมาซอยอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เคาน์เตอร์เนาะว้าสวยเลย
เสือ นะโอ้ เสือนะเสือ
งามน้อยอ้นบัดนี้เนาะ โอ้แต่ว่าฮู้แต่เฮ็ดแต่กี้ก็โดนเลยเนาะ เฮ็ดแต่โดนๆพู้นเลยก็
อืม
งามแต่โดนเลยเนาะ
มันก็บ่ทันมีงบนะ
ยังบ่มีงบ เมื่อเพื่อนก็ว่าสิถ่ายคลิปแล้วก็บ่เบิ่งประมาณนี้นะเบิ่งอยู่เด้ แปลกคือกันอีก
อ่าเอาไปห่อเอาอยู่เนาะ
เบิ่งอยู่กับ สี่ห้าชั่วโมงก็สองพันร้อยเลยนะ แต่ว่า มานี่แหละฮ้วยแป๊บเดียวก็ฮอดเป็นพันปลายพันปลายแล้ว
ข้าวเดี๋ยวมันจะห่อ
นั่นแหละฝนตกบ่จักคืนนี้วานนี้เนาะ
ห่อน้ำตัวเดียว ปล่อยตั้งเอาเลย ปล่อยตั้งเอาตัว
อ่ะตอนนี้เริ่มบ่ได้แล้ว ลองรถบ่ แม่มอนบ่มาเนาะมื้อนี้
มาจะเลยมา
เนาะ
หากระลูกอาบน้ำนะแต่โตแล้วเพิ่นมา
ยอมรับว่าเรากินได้ฮอดแปดนาทีหน่อยเนาะสิบนาทีไปกินได้หกนาทีส่วนมาก
นี่กินยังไง
กินข้าวอะบ่ฮอดแปดสิบนาสิบนาที
เออ อืม
แล้ว
โอ้ย
อ้ายเฮากับผู้หนึ่งครับมักจะได้ทำงานก่อสร้างเรื่อง
เออ
สมปูนนะโมเดลฮู้อยู่บ่
ดูไอ้วะ
ไปไปกับอันนั้นดอกเอาเอาเอาเฮียนตลอดดอกสหายเพิ่นน่ะเคยไปนำกันตลอด
บ่
อย่าบังกล้องเด้อ บังกล้องบังกล้อง
เออ
ว่ามันคือนะมันก็หอนทราย จับจอกจับแจก
จับจอกกับแจกวะ
เออ
แล้วไปแล้วไปแล้วเพิ่นก็จะให้ตับจอก
เออ
ช่วงนี้อย่าเพิ่มตับไปก่อนเอ้า เฮ็ดห้องใหม่พอดีเลยกันได้
อันนี้ก็พูดในฮอนชนะเดียว
คุยอาชีพเนาะเขาเห็น เดี๋ยวนี้เงินบาทขึ้นแล้วเนาะเอาเป็นปุ๋ยสิบห้าซะ
อืม
หมอน่ะบ่ฮู้ว่าจะหมอน่ะมันมักไปเฮ็ดงานนำกันดอก หมอหยังก็หมอหมอกะลูนี่ ฮู้อยู่บ่
โอ้เอ๊ะเห็นหน้าชื่อมันจะโดนแล้วไปตะกี้หลายปีแล้วตอนปีงาน
ไปโดนเนาะ บ่เคยเฮ็ดงานร่วมกันบ่ซะกับจันทีเนี่ย
โบ
บ่เคยบ่ อ๋อผู้นั่นดอก
จักแล้วก็จริง เคยเห็นอยู่จักเห็นหน้านี่ก็ได้
ผู้ว่า ผู้ว่าละล้านไป
ไปทำไมเพิ่นบ่
เออเคยไปอยู่ไป
ทางทองเคยไปบ่
ไปเห็นตอนนั้นก็ไป
โอ้ยทำไมไปเขาต้องเคยเห็นแล้วเขาไปดูดูสิ เที่ยวอยู่หาทองไอ้เพิ่นเราไปทำเอาเห็ดกับผัก
อ๋อแต่บ่เคยไปบ่นายเป็ดซะฮู้ว่าเป็ด เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้เด้เพิ่นมาประมวลภายในอ้น
บ่
นี่ กับบอลนี่
โอ้โห หาตักเอาตัวแหง <laughs> หอนง่ายเนาะ ตักกระโดดหอนไม่ได้แล้ว แต่มาไม่อยาก ตั้งเยอะเลย
อากาศยังเอาๆเนาะ
อืม
ไม่ได้ อืม
ออกง่ายแล้วก็มันแห้งขังเนาะ
อืมเดียว
บริษัทมาตากแดดนี่
อืม ปูเนี่ยนะยังบ่หมดคือถอกแล้ว
โตเดินอยู่แล้ว รัดของเลย แต่ก็บริสิมังโมโหที่นะ
อืม
เสียงที่มัน เอากับหมูเขาได้เห็นประตูดูอ่ะอยู่
อืม
ยังไม่ได้ส่ง
โอ้ละจ้างบ่
ไปที่มาเทียนเททาน
อ๋อ
เราเห็นแล้วล่ะกะ โอ้เงินแล้วอ่ะ
อืม
ต้องเสียค่ายเขาแล้วนะสิ
เยอะ
เสียค่ายเลยได้
ได้เท่าไรเท่าเออนะ หลายเติบบ่
ล้านนึง
อืม
ห้าพันนะห้าพันบาท เปิดเสร็จแล้วได้แหละตอนตอนประธานแล้วก็เอาอยู่ละทันแล้วเช้าทำคลิปกันแต่ละมื้อนะเวลาเยอะนะ ไปตัวครับไป
จ้างคือกัน
ดังเลย
เอาไปพุ่นน้ำถอกน้ำไปเลย
เออครับ
ถอกเด้อ อ่าพี่น้องมากินข้าวยามเช้านำกันเด้อพี่น้อง
เอ้ยไปใส่
เข้ามาเกมยังไม่ได้ออกยังเขาได้เฉย
อ่าพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วก็ ขอปูนกับอ้ายเพิ่นเมื่อกี้นี้เด้อพี่น้อง
มันคือมาเห็ดงาน งาม
สบายดีพี่น้อง
ปรับพื้นเนาะสิเทพี่น้องมานี่
งามมือ งามมือ มือวานก็ดูสวยดี
อ้าว
ขุปูนเนาะเอ้ยไปซื้อขุปูนมาเนาะ
เอาต้อย
เออเออเออไปซื้อเผื่อ
เอาไปผูกนี่ต้อย
เออเออสิซื้อแหละนี่
ซื้อมาเผื่อไว้เด้อเออ
ขุปูนบ่มีเนาะ
โอ้เป็นมือกล้องเออ สิว่าอะไรเออเมื่อ ชุดที่ถ่ายชุดที่งานชุดที่ดีกับผมเพิ่นนะ
<laughs> กระโตดบ่มี เอฟ ซี เบิ่ง ป้าลุงก็เบิ่งแน่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้กระโตดแน่ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำสู่แม่ซีกินเนาะโตดเนาะ
แม่นแหละ หัวค่าไฟเดือนนี้เพราะว่า
ค่าไผ่ค่าน้ำค่าไผ่พอได้เลี้ยงแม่ได้กระโตดเด้อ
ไฟค่าน้ำพี่น้องเอ้ยค่ากินค่าข้าวอีก
เจ้าก็ขยันเฮ็ดหลายๆคลิปเอาเลย เขาไปกดไลค์ให้อยู่ลงคลิปใดก็ได้คลิปเม่นแน่บ่แน่ซะแล้ว
โทรศัพท์บริณาบ่ได้เด้อหน่อย
นั่นแหละ
อ้ายเพิ่นก็เป็นก่อสร้างคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเรื่องเป็นนี่เป็นแต่ว่ายังบ่กล้าแบบ ออกงาน ใครเป็นมีงานได้ใช้นี่ก็ไปนำกันได้อยู่ดอกกับอันน้องเคยก็ได้
ว่าอยู่ได้
อืม
เฮ็ดงานก็ได้อยู่ไว
ลุงกับน้องเคยไปนำกันกะพอได้อยู่
สามสี่คนก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม ก็หับได้โลดแหละงานนะ
คิดไหลกันเฮ็ดกัน
กระโตดแน่บาดนี้ ซื้อเครื่องมือให้เนาะ เบิ่งเขามีงานก่อนพี่น้องเอ้ยเครื่องมือนี่ตั้งได้ลงทุนหลายเติบอยู่ได้ ถ้าเฮาบ่ทยอยซื้อเอาเทื่อละอันเทื่อละอันเนาะโตด
แม่น
ซื้อเทื่อเดียวมันว่าบาทเดียวโอ้หลายหมื่นเติบอยู่ดอก เครื่องมือกับคันแม่นว่าตั้งใจว่าเฮาตั้งใจว่าหับเหมาแล้วเฮาต้องซื้ออันดีแน่และเนาะโตดเนาะ
แม่นนะ
คืออันบ่ดีก็มากับเพพังไว้เสียเงินละละ
งานก่อสร้างนี่แบบว่ามีทีมงานนี่ได้กินไวได้แป๊บเดียวได้เลยได้เงิน
ประมาณอัน สี่ห้าคนเนาะ
อืม
พอดีซ้ำนี่ น้อยหลายก็ บ่ได้ อืมหารกันปันกันผู้ใดเป็นกรรมกรก็เอาตามกรรมกร ผู้ใดเป็นช่างก็เอาตามกรรมตามช่างเลย แนวนั้นแหละ คันผู้ใดเป็นช่างก็ ให้เอาหลายกว่ากรรมกรแน่ แบบนี้แหละ คุณหมอสร้างข่อยพี่น้อง
เอากระดาษเด้อพี่น้องเด้อ
กะหน้าเพิ่นเป็นไข้บ่สบายพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเตาหั่นส่วนโบกแล้วให้ลุงเพิ่นเป็นคนเฮ็ด ว่าให้เพิ่นนอนพักผ่อนนั่นแหละพี่น้องเพิ่นพอบ่พักเห็นลุงเฮ็ดแล้วเพิ่นว่า บ่เจ็บใจคือเจ้าของเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอตัวลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาซอยอ้ายเพิ่นคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็บ่สบายเนี่ยเนาะ อ้นเพิ่นก็เป็นมือกล้องให้หน่อยหนึ่งพี่น้องกินนี้เนาะเอาลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพบกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ซอยอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ พ้อกันได้ใหม่เนาะ